ลาคมนี้เท่านั้น
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ เครื่องดื่มเรดบูลเอ็กซ์ตร้า แชมพูขจัดรังแคเคลียร์
มาแล้วครับกับสนามท้าดวล super duper ของเรานะครับในสนามนี้ทุ่นมหาประลัย โอ้และแน่นอนนะครับสนามนี้นะครับสนับสนุนโดยเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์
ทุ่นมหาประลัยทุกทีมจะต้องส่งตัวแทนมาเล่นทีมละ1คนผู้เล่นจะยืนอยู่บนทุ่นลอยน้ำและกระโดดเชือกให้ได้มากที่สุดภายในเวลา60 วินาที
ถ้าโดดฟึบฟับฟึบฟับผีผลักผีโดดผีผลักผีโดด คะแนนเผลอๆเป็นร้อย
มาดูหน่อยดีกว่าว่าแต่ละทีมเนี่ยเขาส่งใครนะครับเริ่มจากแมนจูก่อน
ให้แก้ตัวครับ
ให้แก้ตัว
ครับผม
ให้คุณจ๊อบแก้ตัว
แก้ตัวครับ
อ๋อ
ครับผม
น่าท่าเยอะครับลื่นหงายท้องไปเลยคุณจ๊อบ
จอยครับ
ครับ
ผมเล่นเองได้ไหมฮะ
ครับผม คือจะบอกว่าเฮ้ยจะเล่นอ่ะบอกนิดนึงจะได้หลบทันโอ้น้ำเข้ารูจมูกเลย
โอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นรูจมูกของคุณจอต้องใหญ่มากเลยนะครับ
คราวนี้สวยแซ่บซ่ามาดีกว่าครับ
แต่แน่
โอ้
ผู้หญิงที่สุดในทีม
ผู้หญิงที่สุดในทีม
ส่งสาวสวยของเราไป
ครับผม
ดูใกล้ๆเนี่ยพูดตรงเลยนะถ้าแม็กมีนมเนี่ยจีบเหมือนกันนะเนี่ย หน้าแม็กหวานมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
เอาจริงหรือเปล่าครับภาคกุ้งพูดอย่างนี้แม็กชักจะหวาดๆแล้วนะครับ
อ้าวโอเคหนอนซิ่งมาดีกว่าพวกเขาดูเงียบๆนะครับแต่เวลาเงียบทีไรเนี่ยนะครับมาพร้อมกับคะแนนที่แบบทะลักทะลวงอ่ะ
ตอนนี้ถือว่าเป็นต่อมากๆนะนำลง8แต้ม
ใช่ครับมีคุณนิกคุณเจคุณอิดจะส่งใครออกมาเป็นตัวแทนครับ
คุณนิกครับ ต้องบอกก่อนเลยครับพี่ว่าได้เวลาบอสออกลงแล้ว
ครับ
เอาละครับในเกมนี้ใครจะแซงใคร มาเริ่มที่ทีมแมนจูโดยคุณจ๊อบกันเลยดีกว่าครับ
มาดูครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว
รอฟังสัญญาณ
ระวัง
คะแนนตามหลังทีมอื่นอยู่เยอะเลยนะครับเกมนี้ถ้าทำได้ดีก็สามารถทิ้งห่างทีมอื่นได้เช่นกันครับ
ไปเลยครับ1 นาที
แม่มีติดนิดติดหน่อยเครื่องยังไม่ร้อนครับ
ไม่ได้
เอาละครับเครื่องติดแล้วล่ะครับ จ๊อบทำได้เรื่อยๆและเรื่อยๆแบบไหลไปไหลไปเลยครับโอ้โห
8 9 10 11 12
อ้าวนั่นพลาดซะแล้ว ขึ้นมาให้ไวๆครับแม่สมชื่อแมนจูจริงๆอย่าตกน้ำนะครับ
3 13อยู่นะฮะ
โอ้เรื่อยๆครับ
13ฮะ13ฮะ 14 15 16 17 18ครับ
อ้าวโธ่เร็วๆขึ้นมาขึ้นมา
จะทำลายสถิติรายการหรือเปล่า
18 ครับ
21 ครั้งเฮ้ย
9 20
โอ้โห
โอ้ยตกอีกแล้ว
ไม่ได้
เร่งมือหน่อยครับเร่งมือหน่อย
8 7
6
6
21 แล้ว
5 4 3 2
แม่ ทำสถิติไป 26 ครั้งได้ไป 26 คะแนนครับสำหรับแมนจู รวม 3 เกมแมนจูได้ไป 30 คะแนนนำเป็นอันดับ 1 ก่อนครับ
ถือว่าเป็นสถิติรายการเลยนะฮะ
สถิติรายการ
แม่ดูสภาพคนทำลายสถิติหน่อยครับยืนไม่ขึ้นแล้วล่ะครับคุณจ๊อบนี่กำลังขาและการทรงตัวดีเยี่ยมเลยครับแหมกระโดดก็ทำได้ดีตกน้ำท่าก็ยังสวย มาถึงแม็กสวยแซ่บซ่าบ้างครับ
ก็ต้องมาดูกันครับว่าคุณแม็กเนี่ยนะฮะจะหยุดเส้นทางบันเทิงของแมนจูหรือเปล่า
แต่ดูหน้าตาคุณแม็กแล้วผมว่าเขาน่าจะคุ้นชินกับน้ำนะ
นะครับ ฮะ
หน้าเขาเหมือนนางเงือกไงไม่รู้พูดไม่ถูก
คุณพูดเหมือนแบบ ทีเล่นทีจริงของเขาเลยเนี่ย
ผมว่าเขาก็ขาวดีนะ
ครับผม โอ้
ดูไปก็โอเคอ่ะ
โหตายตายตายอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะฮะเตรียมตัว
ฟังสัญญาณครับ มา
ระวัง
งานนี้คุณแม็กต้องอย่าเป็นนางเงือกอย่างที่ผ้ากุ้งเขาบอกนะครับไม่งั้นคะแนนแพ้แน่
ไปแล้วครับ1 นาทีครับ
ๆมาลุ้นกันครับ อ้าวได้ครั้งแรกก็ลงไปเป็นนางเงือกซะแล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าหงายเงือบครับ มาดูกันต่อครับ
2
2 3 4 5
นั่น ก็ยังไม่วายที่จะลงไปว่ายน้ำ ได้ไป5
ครับตั้งตัวครับ 5 ครั้งครับ
5 ครับ
ยังครับ
5ครับ5อยู่นะฮะ
6
6 6 อยู่นะฮะ
6 ครั้งครับ6 ครั้งครับ
6อยู่ครับ7
7แล้วครับ
8
อ้าวแน่แน่แน่ลงน้ำอีกแล้วโอ้ยคุณแม็กเขาให้มาโดดนะครับไม่ใช่ให้มาปีนทุ่นเล่นครับ
โอ้ตายแล้วครับ8นะฮะ9 10
โอ้ย11 12โอ้ยโดดลงน้ำอีกแล้วขึ้นมาขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเป็นไงครับทันไหมครับ
3 13ครับโอ้ เอาละครับ
สวยแซ่บซ่าทำไปได้13คะแนนรวมของเดิมเป็น23คะแนนต้องรอลุ้นกับหนอนซิ่งแหละครับ คุณแม็กนี่สงสัยแกคงเป็นนางเงือกแบบที่พระกุ้งว่าจริงๆครับเพราะแกถนัดลงน้ำท่าสวยๆครับ อ้าวตอนนี้มาลุ้นกันว่าหนอนซิ่งจะแซงสวยแซ่บซ่าได้ไหม
ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว
ครับผม
ระวัง
เฮ้ย
ความหวังที่จะเบียดสวยแซ่บซ่าขึ้นมาเป็นอันดับ2เพื่อเข้ารอบสุดท้ายมาถึงแล้วครับ
ไปแล้วครับ
ครั้งแรกก็ล้มแล้วครับเอาครับเดี๋ยวคงจับทางได้ แต่ก็ด้วยความสูงนี่แหละครับที่เป็นอุปสรรค เสียสูงตกน้ำง่ายมาก ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรรีบขึ้นมาครับ
โอ้สองครับ
สามครับ สามครับ
อ้าวลงไปอีกแล้วครับเร็วครับเร็วๆครับอีก2ครั้งก็จะเบียดสวยแซ่บซ่าได้แล้ว4แล้วครับ
2ครั้ง
สี่ครับ
5ครับ6ครับแม่แกพยายามทรงตัวไม่ตกน้ำมันก็ทำให้ช้าครับ
ได้ครับ
ได้ครับ
ได้ครับ โอ้โห ไปครับ
อ้าวคะแนนไหลช่วงท้ายครับ
8 7 6
5 4 3 2 1เอาละครับ
นอนซิ่งทำได้14ครั้ง14คะแนน รวมของเดิมเป็น32คะแนนขึ้นมาเบียดแมนจูลงไปเป็นอันดับที่2อ้าวแล้วสวยแซ่บซ่าละครับคุณภาคกุ้ง
สวยแซ่บซ่าตกรอบ แต่ไม่ต้องกลัวครับเรามีรางวัลการันตีความกล้าท้าดวลจากเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์มอบให้สวยแซ่บซ่า
มอบให้นะครับ ปรบมือให้เลย
โอ้โหเป็นไงบอกแล้วหัวเราะที่หลังดังกว่า
ทีมเราเหรอ
เขาอะหัวเราะที่หลังดังกว่าเราเอง เลยยังไงก็ต้องบอกว่าขอบคุณรายการสนามท้าดวลด้วยเนาะ
ใช่ที่ทำให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้แล้วก็ให้เราได้ออกกำลังกายแล้วก็เป็นทีมที่สามัคคี
ถูกต้องค่ะ
การแข่งขันครับในสนามสุดท้ายนี้นะครับระหว่างแมนจูและหนอนซิ่งนะครับทีมไหนครับจะสามารถคว้าตั๋วนะครับลุยเข้าสู่รอบต่อไปนะครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อนะครับในสนามท้าดวล Super Duper
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ